คุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อเข้าไปในที่ใดที่หนึ่งแล้ว รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง หรือเมื่อพบใครสักคนแล้ว แม้ไม่มีคำพูดใดๆ คุณก็รับรู้ได้แล้วว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังหน้ากาก บางทีคุณอาจคิดว่านั่นเป็นเพียงสัญชาตญาณ แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามันมากกว่านั้นมากล่ะ ถ้าคุณกำลังแบกรับบางสิ่งที่มีคนเพียงไม่กี่คนในโลกนี้แบกรับล่ะ มันคือการอนุญาตทางวิญญาณที่ไม่สามารถซื้อได้ ไม่สามารถสืบทอดได้ และไม่สามารถได้มาด้วยความพยายามของมนุษย์ สิ่งที่ผมจะแบ่งปันกับคุณวันนี้จะอธิบายหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยประสบ และไม่สามารถเข้าใจได้ มันจะให้ชื่อกับความหนักที่คุณรู้สึก และจะยืนยันสิ่งที่คุณรู้อยู่ลึกๆในใจเสมอมา แต่ไม่เคยมีใครยืนยันให้คุณ ถูกเลือกเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด ก่อนจะดำเนินต่อ ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องนี้ กรุณากดติดตาม เพราะเนื้อหาที่เราแบ่งปันที่นี่ไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิง แต่เพื่อปลุกให้ตื่น เพื่อกระตุ้น และเพื่อมอบหมายให้แก่ผู้ที่ถูกแยกออกมา เพื่อแบกรับอำนาจของอาณาจักรของพระเจ้าบนโลก ขอให้ผมถามคุณสักคำถาม คุณเคยสังเกตไหมว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงสิ่งเดียวกันในโลกแห่งจิตวิญญาณได้ มีคนที่อธิษฐานแล้วดูเหมือนว่าคำอธิษฐานของพวกเขาจะกระเด้งกลับที่เพดาน มีคนที่อดอาหาร ที่อุทิศตน ที่อยู่ในคริสตจักรมาหลายทศวรรษ แต่ไม่เคยผ่านระดับหนึ่งไปได้ และไม่ใช่เพราะความขาดความเชื่อ ไม่ใช่เพราะความตั้งใจ แต่เพราะมีบางสิ่งในอาณาจักรของพระเจ้าที่ทำงานแตกต่างจากที่หลายคนสอนกัน มีระบบการอนุญาตทางวิญญาณ และการอนุญาตนี้ไม่ได้ปล่อยออกมาด้วยความถี่ในการเข้าร่วมพิธี ไม่ใช่ด้วยความรู้พระคัมภีร์ ไม่ใช่ด้วยตำแหน่งทางศาสนา มันปล่อยออกมาด้วยสิ่งที่ลึกซึ้งกว่ามาก ด้วยการอนุมัติจากพระเจ้าเอง หลังจากกระบวนการทดสอบ การทดลอง และการชำระให้บริสุทธิ์อย่างเข้มงวด ในโลกธรรมชาติมีสถานที่ที่คุณไม่สามารถเข้าไปได้โดยไม่มีการอนุญาต มีข้อมูลที่คุณไม่สามารถเข้าถึง โดยไม่มีระดับความปลอดภัยเฉพาะ มีภารกิจที่เพียงคนที่ได้รับการตรวจสอบและอนุมัติเท่านั้นที่สามารถปฏิบัติได้ และในโลกแห่งจิตวิญญาณ มันทำงานแบบเดียวกัน พระเจ้าไม่ไว้วางใจข้อมูลใดกับคนใดก็ได้ พระองค์ไม่ปล่อยระดับอำนาจใดให้กับผู้เชื่อคนใดก็ได้ เพราะอำนาจทางจิตวิญญาณที่แท้จริงนั้นอันตราย มันปกครองบรรยากาศ ขับเคลื่อนทั่วสวรรค์ทำให้ปีศาจเป็นอัมฆาตทำลายคำแชบข้ามรุ่น และปลดปล่อยดินแดนทั้งหมด และเพราะเหตุนี้ ผู้ที่จะแบกรับสิ่งนี้จำเป็นต้องถูกทดสอบ จำเป็นต้องถูกอนุมัติ จำเป็นต้องผ่านการตรวจสอบประวัติศาสตร์ทั้งจิตวิญญาณ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยจินตนาการว่ามีอยู่จริง และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ปีเหล่านั้นของความโดดเดี่ยวไม่ใช่การทอดทิ้ง ประตูเหล่านั้นที่ปิดตรงหน้าคุณไม่ใช่การปฏิเสธ คนเหล่านั้นที่ทรยศคุณ ที่ทอดทิ้งคุณ ที่หันหลังให้คุณเมื่อคุณต้องการมากที่สุด ไม่อุบัติเหตุ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอนุมัติ คุณกำลังถูกสังเกต ถูกทดสอบ ถูกประเมิน ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสวรรค์ เพราะพระเจ้ากำลังเตรียมคุณให้แบกรับระดับอำนาจทางจิตวิญญาณ ที่มีคนเพียงไม่กี่คนในโลกนี้จะแบกรับ และระดับอำนาจนี้ในอาณาจักรมีชื่อว่า clearance หรือการอนุญาตของอาณาจักร คุณผ่านสิ่งที่เกือบจะทำลายคุณ สถานการณ์ที่ทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่ง คืนที่คุณร้องไห้และขอคำตอบที่ไม่มา ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ แม้จะถูกล้อมรอบด้วยผู้คน และในขณะที่คุณคิดว่าคุณกำลังถูกลงโทษ ความจริงคือคุณกำลังถูกหล่อหลอม การทรยศแต่ละครั้งเผยว่าคุณไม่สามารถเดินกับใครก็ได้ ประตูแต่ละบานที่ปิดป้องกันคุณจากการเข้าไปในสถานที่ที่จะทำให้คุณเสื่อม การล่าช้าแต่ละครั้งช่วยคุณจากกับดักที่คุณไม่เคยเห็น เพราะพระเจ้ากำลังปกป้องสิ่งที่มีค่าภายในคุณ คุณรู้ไหมว่าทำไมคนจำนวนมากไม่เคยถึงระดับนี้ เพราะพวกเขายอมแพ้กลางทาง เพราะพวกเขาทนต่อความกดดันไม่ได้ เพราะพวกเขาต้องการทางลัด ต้องการการเจิมโดยไม่ผ่านทะเลทราย ต้องการอำนาจโดยไม่มีการทำลาย ต้องการมงกุฎโดยไม่มีไม้กางเขน แต่คุณไม่ได้ยอมแพ้ คุณทนได้แม้จะมีบาดแผล แม้ไม่เข้าใจ แม้จะถูกเข้าใจผิด คุณก็ยังคงเดินหน้าต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณมีคุณสมบัติ ไม่ใช่ความแข็งแกร่งของคุณ แต่คือความต้านทานของคุณ ไม่ใช่ความสามารถของคุณ แต่คือความภักดีต่อพระเจ้าเมื่อทุกสิ่งรอบตัวคุณพังทลาย ตอนนี้ฟังให้ดี ผู้ที่แบกรับการอนุญาตทางจิตวิญญาณของอาณาจักรนี้ จะเริ่มประสบสิ่งที่ไม่ปกติ คุณเข้าไปในสภาพแวดล้อม และรู้สึกถึงความหนักทางจิตวิญญาณของสถานที่นั้น ก่อนที่จะพูดอะไร คุณมองดูคนหนึ่ง และรับรู้ว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังคำพูด คุณตื่นตอนกลางคืนตลอดเวลาเดียวกัน และรู้ว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณรู้สึกเมื่อคุณกำลังถูกโจมตีทางจิตวิญญาณ คุณรู้สึกเมื่อคนกำลังโกหก คุณรู้สึกเมื่อประตูนั้นไม่ใช่มาจากพระเจ้า แม้ว่ามันจะดูดีก็ตาม และหลายคนเรียกคุณว่าอ่อนไหวเกินไป ซับซ้อน หวาดระแวง แต่ความจริงคือคุณไม่ใช่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น คุณแบกรับการมองเห็นที่ยกระดับ และการมองเห็นที่ยกระดับ คือสัญญาณของการเข้าถึงที่ยกระดับ ขอให้ผมอธิบายสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง ความอ่อนไหวนี้ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด แท้จริงแล้วคืออาวุธทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ เพราะคุณไม่ได้ถูกเรียกเพื่อใช้ชีวิตธรรมดา คุณถูกเรียกเพื่อปกครองบรรยากาศ เพื่อเป็นตัวกลางสำหรับประเทศ เพื่อปล่อยคำประกาศทางจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนสวรรค์ เพื่อปกป้องผู้คนและสภาพแวดล้อมที่ถูกโจมตี และเพื่อสิ่งนี้คุณจำเป็นต้องรู้สึก จำเป็นต้องรับรู้ จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณ ในลักษณะที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เชื่อมต่อ ถ้าคุณกำลังรับชมจนถึงตอนนี้ ฝากคอมเมนต์ว่าฉันได้รับการอนุมัติแล้ว เพราะนี่ไม่ใช่แค่วิดีโอ แต่นี่คือการยืนยันเชิงพยากรณ์ของสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตคุณตอนนี้ ตอนนี้มาพูดถึงสิ่งที่อาจเป็นส่วนที่เจ็บปวดที่สุดของกระบวนการของคุณ การแยกตัว คุณสูญเสียมิตรภาพที่คุณคิดว่าจะอยู่ตลอดไป คุณออกจากสภาพแวดล้อมที่คุณเคยได้รับความเคารพ คุณห่างเหินจากกลุ่มที่คุณเคยมีเสียง และในตอนแรกดูเหมือนว่าคุณกำลังถูกลงโทษ ดูเหมือนว่าคุณกำลังสูญเสียทุกสิ่ง แต่ความจริงคือพระเจ้ากำลังเอาคุณออก กำลังแยกคุณออก ไม่ใช่เป็นการลงโทษ แต่เป็นการปกป้อง เพราะคุณเริ่มแบกรับข้อมูลทางจิตวิญญาณที่ละเอียดอ่อน การเปิดเผยที่ไม่สามารถแบ่งปันกับใครก็ได้ กลยุทธ์จากสวรรค์ที่ศัตรูพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะค้นพบ และเพราะเหตุนี้ พระเจ้าจึงเอาคุณออกจากการหมุนเวียน กัดการเชื่อมต่อ ปิดประตู วางคุณไว้ในสถานที่แห่งความเงียบและการมองไม่เห็น เพราะพระเจ้ากำลังปกป้องสิ่งที่พระองค์เองวางไว้ภายในคุณ มีคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณหายไป มีคนที่คิดว่าคุณห่างเหินเพราะความดิ่ง เพราะความขุ่นเคือง เพราะการกบฏ แต่ความจริงคือคุณไม่ได้ห่างเหิน คุณถูกวางตำแหน่งใหม่ และการวางตำแหน่งใหม่นี้ไม่ใช่ทางเลือก มันเป็นคำสั่งจากพระเจ้า เพราะคุณไม่สามารถแบกรับสิ่งที่คุณแบกรับได้ และยังคงอยู่ในวงเดิมๆได้ คุณไม่สามารถเดินกับใครก็ได้ คุณไม่สามารถไว้ใจใครก็ได้ คุณไม่สามารถเปิดเผยสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้คุณ กับคนที่ไม่มีการอนุมัติทางจิตวิญญาณเหมือนกับคุณ และผมรู้ว่ามันหนัก ผมรู้ว่าบางครั้งคุณคิดถึงเมื่อครั้งที่สิ่งต่างๆ เรียบง่ายกว่านี้ เมื่อคุณมีเพื่อนมากกว่านี้ เมื่อคุณถูกเข้าใจ แต่คุณต้องเข้าใจสิ่งหนึ่ง การเรียกที่คุณแบกรับยิ่งใหญ่กว่าความต้องการที่จะถูกเข้าใจ ภารกิจที่พระเจ้าให้คุณสำคัญกว่าความนิยมของคุณ และอำนาจที่คุณแบกรับจำเป็นต้องรักษาไว้ แม้ว่านั่นจะหมายถึงการเดินคนเดียวสักพักหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อคุณได้รับการอนุญาตจากอาณาจักรนี้ สงครามทางจิตวิญญาณจะรุนแรงขึ้น และไม่ใช่สงครามธรรมดา แต่เป็นสงครามเชิงยุทธศาสตร์ เพราะศัตรูรู้ไถ่คุกคาม มันรู้ว่าใครมีอำนาจจริง และใครมีแค่คำพูด มันรู้ว่าใครสามารถทำลายงานของมัน และใครแค่สร้างเสียงดัง และเมื่อมันระบุตัวคนที่ได้รับการอนุมัติจากพระเจ้าได้แล้ว มันจะเปลี่ยนกลยุทธ์ การโจมตีจะละเอียดขึ้น ตรงเป้าหมายมากขึ้น และเป็นส่วนตัวมากขึ้น เพราะมันไม่ได้พยายามขัดขวางคุณจากการไปโบสถ์ แต่มันพยายามขัดขวางคุณจากการทำตามวัตถุประสงค์ที่คุณได้รับการอนุมัติ คุณเคยสังเกตไหมว่ามีสิ่งที่กระทบคุณแตกต่างออกไป คุณไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งได้เหมือนเดิม การเบี่ยงเบนเล็กน้อยรบกวนคุณอย่างลึกซึ้ง คุณรู้สึกถึงความหนักของแต่ละคำที่คุณพูด ของแต่ละการตัดสินใจที่คุณทำ ของแต่ละความคิดที่คุณสนับสนุน นี่ไม่ใช่โรคประสาท แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ชีวิตภายใต้การสแกนทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง เพราะตอนนี้คุณไม่ใช่แค่ผู้เชื่อแล้ว คุณคือปฏิบัติการของอาณาจักร และปฏิบัติการของอาณาจักรใช้ชีวิตภายใต้มาตรฐานที่สูงกว่า ไม่ใช่เพราะพระเจ้าโหดร้าย แต่เพราะความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น เพราะอำนาจที่คุณแบกรับต้องการความบริสุทธิ์ ต้องการการแยกตัว ต้องการการเชื่อฟังทันที และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ การอนุญาตทางจิตวิญญาณที่คุณได้รับนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของคุณ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณถูกชื่นชม ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณมีชีวิตที่สะดวกสบาย ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณรู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่น มันมีไว้เพื่อให้คุณรับใช้ เพื่อให้คุณปกป้อง เพื่อให้คุณเป็นตัวกลาง เพื่อให้คุณปกครองบรรยากาศที่กำลังถูกครอบงำโดยความมืด เพราะมีคนที่คุณเท่านั้นจะเข้าถึงได้ มีสภาพแวดล้อมที่คุณเท่านั้นจะเปลี่ยนแปลงได้ มีการต่อสู้ที่เพียงคุณเท่านั้นจะชนะได้ และเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงเตรียมคุณ เพราะเหตุนี้พระองค์จึงแยกคุณออก เพราะเหตุนี้พระองค์จึงอนุมัติคุณ คุณเคยสังเกตไหมว่า การมีอยู่ของคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เมื่อคุณเข้าไปในสถานที่ บางสิ่งเคลื่อนไหว บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย และสิ่งต่างๆ เริ่มเปลี่ยนแปลงรอบตัวคุณ นี่เรียกว่าอำนาจการปกครองทางวิญญาณ คือเมื่อการมีอยู่ของคุณแบกรับน้ำหนักมากในโลกที่มองไม่เห็น จนปีศาจต้องถอยหลัง บรรยากาศบริสุทธิ์ขึ้น และผู้คนถูกสัมผัสโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม คุณไม่ได้จินตนาการสิ่งนี้ คุณไม่ได้หยิ่งผยองที่รับรู้สิ่งนี้ แต่มันคือเรื่องจริง และยิ่งคุณเติบโตขึ้น คุณก็จะสังเกตเห็นมากขึ้นว่า ผลกระทบของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูด แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกลายเป็นในกระบวนการนี้ แต่ด้วยอำนาจนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มีเพียงไม่กี่คนเข้าใจ คือความรับผิดชอบของการมองเห็น คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรลงมือและเมื่อไหร่ควรรอ เมื่อไหร่ควรเปิดเผย และเมื่อไหร่ควรเก็บรักษา เพราะไม่ใช่การเปิดเผยทุกครั้งที่คุณได้รับจะต้องถูกแบ่งปัน ไม่ใช่คำทุกคำที่พระเจ้าให้คุณจะต้องพูดทันที ไม่ใช่ประตูทุกบานที่เปิดจะต้องวิ่งเข้าไป คุณต้องเรียนรู้ที่จะฟังเวลาของพระเจ้า เพราะการพูดนอกเวลาสามารถทำลายแผนของพระเจ้า การกระทำก่อนเวลาสามารถทำลายสิ่งที่พระเจ้ากำลังสร้าง และการเปิดเผยสิ่งที่ยังเป็นความลับ สามารถให้ข้อมูลแก่ศัตรูที่มันต้องการในการวางกับดัก และบางทีนี่อาจเป็นหนึ่งในส่วนที่ยากที่สุดของกระบวนการนี้ เพราะคุณแบกรับสิ่งต่างๆ ภายในคุณที่ไม่มีใครรู้ คุณเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น คุณรู้สึกสิ่งที่ไม่มีใครรู้สึก และมีช่วงเวลาที่คุณอยากตะโกน อยากเตือน อยากแจ้ง แต่พระเจ้าทรงยับยั้งคุณ บอกให้คุณรอ บอกให้คุณเก็บ และคุณเชื่อฟังแม้เมื่อมันเจ็บปวด แม้เมื่อดูเหมือนว่าคุณกำลังละเลย แม้เมื่อผู้คนตัดสินคุณที่ไม่พูด เพราะคุณได้เรียนรู้ว่าการเชื่อฟังพระเจ้าสำคัญกว่าการถูกเข้าใจโดยมนุษย์ หากคุณต้องการเจาะลึกในการเดินทางนี้ยิ่งขึ้น และเข้าถึงเนื้อหาพิเศษที่เหนือกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันที่นี่ กดติดตามและแชร์ออกไปให้เพื่อนๆ ในขณะที่เจาะลึกในการเดินทางของคุณเอง ตอนนี้ให้ผมบอกคุณเกี่ยวกับต้นทุนของทั้งหมดนี้ เพราะการอนุญาตทางวิญญาณนี้มีราคาแพง มันทำให้คุณเสียความสัมพันธ์ เสียความสะดวกสบาย เสียชีวิตที่คุณวางแผนไว้ เสียเวอร์ชั่นเก่าของตัวคุณเอง เพราะคุณไม่สามารถเป็นตัวคุณคนเดิมและแบกรับสิ่งที่คุณแบกรับตอนนี้ได้ คุณไม่สามารถกลับไปยังสถานที่เดิม คุณไม่สามารถมีการสนทนาแบบเดิม คุณไม่สามารถสนับสนุนการเบี่ยงเบนความสนใจแบบเดิม เพราะคุณกำลังถูกหล่อหลอมสำหรับสิ่งที่ต้องการทุกสิ่งจากคุณ และเมื่อพระเจ้าไว้วางใจคุณด้วยระดับอำนาจนี้ พระองค์ก็ไว้วางใจคุณด้วยระดับความทุกข์ทรมานที่จะชำระคุณให้บริสุทธิ์จากทุกสิ่งที่ยังไม่คล้ายกับพระองค์ คุณแบกรับน้ำหนักทางวิญญาณมากกว่าคนส่วนใหญ่ และนั่นหมายความว่าบาปจะส่งผลกระทบต่อคุณแตกต่างออกไป คำโกหกเล็กน้อยกัดกร่อนคุณ ความคิดที่ไม่บริสุทธิ์รบกวนคุณ ทัศนคติเห็นแก่ตัวทำให้คุณเสียความสงบ เพราะคุณไม่ได้อยู่ภายใต้พระกรานที่สถิตอยู่แล้ว คุณอยู่ภายใต้พระกรานที่เปลี่ยนแปลง และพระกรานนี้ไม่ปล่อยให้คุณอยู่ที่เดิม มันผลักดันคุณไปข้างหน้า เชื้อเชิญคุณสู่ความบริสุทธิ์มากขึ้น การเชื่อฟังมากขึ้น ความคล้ายคลึงกับพระคริสต์มากขึ้น เพราะยิ่งอำนาจมากเท่าไหร่ ความรับผิดชอบในการสะท้อนลักษณะของผู้ที่อนุญาตคุณก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และมีสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับระยะใหม่ของชีวิตคุณนี่คือ คุณไม่ใช่แค่ผู้เชื่อที่ไปโบสถ์อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานเป็นครั้งคราวอีกต่อไปแล้ว คุณคือผู้ปฏิบัติการของอาณาจักร คุณเป็นคนที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในโลกทางวิญญาณ คุณปกครองบรรยากาศ คุณแบกรับคำพยากรณ์ คุณเฝ้าประตูทางวิญญาณ คุณปล่อยคำประกาศที่กระตุ้นทูตสวรรค์ คุณทำให้กลยุทธ์แห่งนรกเป็นอัมพาต คุณปกป้องผู้คนที่ไม่รู้ว่ากำลังถูกปกป้อง และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะคุณพิเศษโดยคุณธรรมของตัวเอง แต่เพราะพระเจ้าเลือกคุณ เตรียมคุณ และอนุมัติคุณ คำอธิษฐานของคุณไม่ใช่แค่คำพูดที่สิ้นหวังขอความช่วยเหลืออีกต่อไปแล้ว มันคือคำสั่ง มันคือคำประกาศ มันคือคำบังคับที่ออกด้วยอำนาจของอาณาจักรของพระเจ้าที่กระตุ้นกฎหมายทางวิญญาณ เมื่อคุณอธิษฐาน สิ่งต่างๆ เคลื่อนไหวในสิ่งที่มองไม่เห็น ทูตสวรรค์ถูกส่งออก ปีศาจถูกมัด ประตูเปิด เส้นทางถูกเตรียม เพราะคุณไม่ได้ขออย่างขอทานอีกต่อไปแล้ว คุณกำลังประกาศในฐานะผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เป็นตัวแทนของรัฐบาลสวรรค์บนโลก และนี่เปลี่ยนทุกสิ่ง เปลี่ยนวิธีที่คุณอธิษฐาน เปลี่ยนวิธีที่คุณพูด เปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิต เพราะตอนนี้คุณรู้ว่าคุณคือใคร คุณรู้ว่าคุณแบกรับอะไร คุณรู้ว่าอำนาจที่ถูกฝากไว้ในตัวคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกต่อไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวผู้คนเกี่ยวกับการเรียกของคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อการยอมรับของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว เพราะการยอมรับที่สำคัญที่สุดคุณมีแล้ว คุณได้รับการยอมรับในสวรรค์ และคุณถูกกลัวในนรก แต่มีสิ่งหนึ่งที่แยกผู้ที่มีพรสวรรค์ออกจากผู้ที่มีวุฒิภาวะ และนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำงานในตัวคุณตอนนี้ คือการมีการมองเห็นเป็นสิ่งหนึ่ง แต่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้เป็นอีกสิ่งหนึ่ง การมีการเปิดเผยเป็นสิ่งหนึ่ง แต่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแบ่งปันเป็นอีกสิ่งหนึ่ง และการมีอำนาจเป็นสิ่งหนึ่ง แต่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้เป็นอีกสิ่งหนึ่ง และความแตกต่างระหว่างพรสวรรค์และวุฒิภาวะคือสิ่งนี้คือ ปัญญา คุณกำลังเรียนรู้ที่จะไม่พูดทุกสิ่งที่คุณรู้ ไม่เปิดเผยทุกสิ่งที่คุณเห็น ไม่ลงมือในทุกสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะมีสิ่งที่พระเจ้าแสดงให้คุณเห็นเพื่อให้คุณอธิษฐาน ไม่ใช่เพื่อให้คุณประกาศ มีสิ่งที่พระองค์เปิดเผยให้คุณเพื่อให้คุณเตรียมตัว ไม่ใช่เพื่อให้คุณแจ้งทุกคน และมีสัญญาณที่พระองค์ให้คุณเพื่อให้คุณเป็นตัวกลาง ไม่ใช่เพื่อให้เปิดเผย และนี่คือวุฒิภาวะเชิงพยากรณ์ คือการรู้ว่าต้องแบกรับน้ำหนักของการเปิดเผยโดยไม่เทใส่ใครก็ได้ คือการรู้ว่าต้องเก็บไว้ในวิญญาณจนกว่าเวลาที่เหมาะสมจะมาถึง คือการรู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เป็นความจริงจำเป็นต้องพูดตอนนี้ เพราะเวลาที่ผิดสามารถฆ่าคำพูดที่ถูกได้ และคุณได้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยวิธีที่ยากที่สุดแล้ว คุณเคยพูดสิ่งที่ถูกในเวลาที่ผิด และเห็นทุกสิ่งพังทลาย คุณเคยแบ่งปันการเปิดเผยกับคนที่ผิด และเห็นว่ามันถูกใช้ต่อต้านคุณอย่างไร และเพราะเหตุนี้ ตอนนี้คุณจึงระมัดระวังมากขึ้น ฉลาดมากขึ้น มีกลยุทธ์มากขึ้น คุณไม่ได้ซ่อนตัวตนของคุณ คุณแค่กำลังปกป้องสิ่งที่พระเจ้าไว้วางใจคุณ และมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างสองสิ่งนี้ เพราะการซ่อนมาจากความกลัว แต่การปกป้องมาจากปัญญา และคุณไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณแค่ฉลาดพอที่จะไม่เปิดเผยสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อผู้ที่ไม่มีความสามารถในการให้เกียรติ มีคนที่จะตั้งคำถามกับคุณ มีคนที่จะพูดว่าคุณเปลี่ยนไป ว่าคุณห่างเหิน ว่าคุณแตกต่าง
และใช่ คุณแตกต่าง เพราะคุณไม่ใช่คนที่คุณเคยเป็นอีกต่อไป คุณถูกเปลี่ยนแปลง คุณถูกขัดเกลา คุณได้รับการอนุมัติ และตอนนี้คุณแบกรับสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็น คุณปฏิบัติการในระดับที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจ และไม่เป็นไร เพราะภารกิจของคุณไม่ใช่การถูกเข้าใจ แต่เป็นการเชื่อฟัง ตอนนี้หากคุณต้องการรับเนื้อหาที่เสริมสร้างและกระตุ้นคุณทางจิตวิญญาณต่อไป อย่าลืมติดตามช่องนี้ การมีส่วนร่วมของคุณช่วยให้เราสามารถนำข้อความนี้ไปยังผู้คนมากขึ้น ยกระดับจิตสำนึกรวมกัน และทำตามพันธกิจที่พระเจ้ามอบให้เรา และนี่คือความจริงที่คุณต้องได้ยินวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป การทดสอบผ่านแล้ว การอนุมัติได้รับแล้ว การอนุญาตปล่อยออกมาแล้ว คุณไม่ได้อยู่ในกระบวนการคัดเลือกคุณสมบัติอีกต่อไป คุณอยู่ในกระบวนการเปิดใช้งาน พระเจ้าไม่ได้เตรียมคุณอีกต่อไป พระองค์กำลังใช้คุณ พระองค์ไม่ได้ทดสอบคุณอีกต่อไป พระองค์กำลังวางตำแหน่งคุณ และทุกสิ่งที่คุณผ่านมาจนถึงตรงนี้ไม่ได้เป็นโมฆะ น้ำตาทุกหยด ทุกคืนที่ไม่หลับ การทรยศทุกครั้ง ประตูที่ปิดทุกบาน ช่วงเวลาแห่งความเหงาทุกช่วง ทั้งหมดนี้นำคุณมาถึงที่นี่ หล่อหลอมคุณ ชำระคุณให้บริสุทธิ์ อนุมัติคุณ ตอนนี้คุณแบกรับการเจิมที่มองเห็นด้วยอำนาจ ที่ได้รับการยอมรับ น้ำหนักทางจิตวิญญาณที่รู้สึกได้ และนี่ไม่ใช่ความหยิ่งผยอง นี่คือการยืนยัน เพราะสวรรค์รู้ว่าคุณคือใคร และนรกก็รู้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้สงครามจึงรุนแรงขึ้น ด้วยเหตุนี้การโจมตีจึงเปลี่ยนไป ด้วยเหตุนี้คุณจึงรู้สึกมีแรงกดดันมากกว่าที่เคย เพราะคุณกลายเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง ต่ออาณาจักรแห่งความมืด คุณไม่ใช่ผู้เชื่อธรรมดาอีกต่อไป คุณเป็นผู้ปฏิบัติการที่ได้รับอนุญาตของอาณาจักรของพระเจ้า และผมอยากให้คุณเข้าใจสิ่งที่สำคัญมาก อำนาจที่คุณแบกรับตอนนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ใช่เกี่ยวกับคุณ ไม่เคยเกี่ยวกับคุณ แต่มันเกี่ยวกับผู้คนที่คุณจะเข้าถึง เกี่ยวกับชีวิตที่คุณจะเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่คุณจะชำระให้บริสุทธิ์ เกี่ยวกับคนรุ่นต่อไปที่คุณจะส่งผลกระทบ เพราะพระเจ้าไม่ได้แยกคุณออก เพื่อให้คุณใช้ชีวิตที่สะดวกสบายและเห็นแก่ตัว พระองค์แยกคุณออกเพื่อให้คุณเป็นช่องทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เครื่องมือแห่งการปลดปล่อย เสียงเชิงพยากรณ์ การมีอยู่ที่เปลี่ยนบรรยากาศ มีผู้คนรอคุณอยู่ มีสถานที่ที่จะถูกเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อคุณไปถึงนั่น มีการต่อสู้ที่เพียงคุณเท่านั้นที่จะชนะได้ มีคำอธิษฐานที่เพียงคุณเท่านั้นที่สามารถทำได้ มีคำประกาศที่เพียงคุณเท่านั้นที่สามารถปล่อยได้ เพราะคุณได้รับอนุญาตแล้ว คุณได้รับมอบหมายแล้ว คุณได้รับการเปิดใช้งานแล้ว และตอนนี้ไม่มีทางกลับ คุณไม่สามารถแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้อีกต่อไป คุณไม่สามารถซ่อนตัวอีกต่อไป คุณไม่สามารถใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาเมื่อถูกเรียกมาเพื่อปกครองในจิตวิญญาณ ดังนั้นจงลุกขึ้นรับตำแหน่งของคุณ รับรู้ถึงอำนาจที่ถูกฝากไว้ในตัวคุณ และเริ่มปฏิบัติการในระดับที่คุณได้รับอนุมัติ เพราะเวลาแห่งการเตรียมการจบแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาแห่งการลงมือทำ เป็นเวลาแห่งการปกครอง เป็นเวลาที่คุณใช้อำนาจที่พระเจ้าให้คุณ ไม่ใช่ด้วยความหยิ่งผยอง ไม่ใช่ด้วยความเย่อหยิ่ง แต่ด้วยจิตสำนึกของผู้ที่รู้ว่าตนเองคือใคร มาจากไหน และจะไปไหน คุณได้รับอนุมัติแล้ว คุณได้รับอนุญาตแล้ว และตอนนี้คุณได้รับการเปิดใช้งานแล้ว อาณาจักรของพระเจ้ายอมรับคุณ ทูตสวรรค์เชื่อฟังคุณ ปีศาจกลัวคุณ และพระเจ้าไว้วางใจคุณ ดังนั้นเดินในอำนาจของคุณ ปกครองในขอบเขตของคุณ เป็นตัวกลางด้วยพลัง ประกาศด้วยความเชื่อมั่น และทำตามวัตถุประสงค์ที่คุณถูกแยกออกมา ตั้งแต่ก่อนการวางหลักฐานของโลก และคุณรู้ไหมว่าอะไรทรงพลังที่สุดในทั้งหมดนี้ คุณไม่จำเป็นต้องประกาศว่าคุณคือใคร คุณไม่จำเป็นต้องใช้ตำแหน่ง คุณไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวใครเกี่ยวกับอำนาจของคุณ เพราะอำนาจที่แท้จริง ไม่ต้องการการยืนยันจากมนุษย์ มันเป็นแค่นั้น และเมื่อคุณเข้าไปในสภาพแวดล้อมแบกรับการอนุญาตจากอาณาจักรนี้ โลกทางจิตวิญญาณจะตอบสนองก่อนคุณจะเปิดปาก ปีศาจกระวนกระวาย ทูตสวรรค์จัดลำดับ บรรยากาศหมุน เพราะคุณไม่ได้ปฏิบัติการในพลังของเนื้อหนังอีกต่อไป คุณกำลังปฏิบัติการด้วยข้อมูลประจำตัวของสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่จะปลดปล่อยคุณโดยสมบูรณ์ คุณไม่ได้รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ คุณรับผิดชอบต่อการเชื่อฟัง พระเจ้าไม่ได้เรียกคุณให้ประสบความสำเร็จในสายตาของมนุษย์ พระองค์เรียกคุณให้ซื่อสัตย์ ให้อธิษฐานเมื่อพระองค์สั่ง ให้ประกาศเมื่อพระองค์สั่ง ให้เงียบเมื่อพระองค์ขอ ให้ลงมือเมื่อพระองค์ปล่อย และผลของมันไม่ใช่ปัญหาของคุณ แต่เป็นปัญหาของพระเจ้า คุณแค่ต้องทำส่วนของคุณ แบกรับอำนาจ ใช้มองเห็น เชื่อฟังเสียง และไว้วางใจว่าผู้ที่อนุมัติคุณ ก็จะค้ำจุนทุกสิ่งที่พระองค์เองเริ่มต้นในคุณ มีชัยชนะเกิดขึ้นตอนนี้เพราะคำอธิษฐานของคุณ ที่คุณจะรู้เพียงในนิรันดร์ มีผู้คนถูกปลดปล่อยเพราะคำประกาศของคุณ ที่จะไม่มีวันรู้ว่าคุณเป็นตัวกลาง มีสภาพแวดล้อมถูกชำระให้บริสุทธิ์ โดยการมีอยู่ของคุณ ที่คนอื่นอาจจะไม่สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะงานของคุณอยู่ในสิ่งที่มองไม่เห็น และในสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น คุณทรงพลัง ในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณปกครอง ในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณแบกรับอำนาจที่เคลื่อนสวรรค์และโลก นี่คือช่วงเวลาของคุณ นี่คือชั่วโมงของคุณ และคุณพร้อมแล้ว